ให้เราดูเรื่องของกรรมวิตกกันเป็นส่วนอกุศลนะว่าเหตุเกิดของกรรมวิตก <c oughs> พระศาสดาบอกว่ากรรมวิตกเนี่ยเป็นธรรมมีเหตุเกิดนะนิทานะ สนิธานังอุปัจติกามวิตัโกโนะนิธานังไม่ใช่ทมที่ไม่มีเหตุเกิดนิทานะสัมปวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมกรรมนิทานะก็คือเหตุเป็นแดนเกิดหรือเหตุเกิด ทีนี้กรรมวิตกอาศัยเหตุอะไรในการเกิดพงบอกว่าเพราะอาศัยกรรมธาตุนะจึงมีกรรมสัญญาเพราะอาศัยกรรมสัญญาจึงมีกรรมสังกปะกรรมธาตุปฏิจจ ปฏิจจะเนี่ยก็คือเหตุอุปชติเกิดขึ้นกรมสัญญากรรมท่าเป็นเหตุหรือเหตุเกิดกรมสัญญาพอต่อมาก็กรรมสัญญาเนี่ยเหตุเกิดกรรมสังกโปป กรมสังกปโเนีน่เหตุเกิดกรามฉันโตคาว่าปฏิจจะเนี่ยก็คือเป็นเหตุหรือเหตุคาว่าปฏิจจะคาเดียวเนี่ยอุปชาชติก็คือเกิด <c oughs> อันนี้พระองค์ขยายเรื่องกรรมวิตกอันเดียวัวนี้อกุศลเนี่ยเราสร้างว่ามันจะมีสามอย่างคือ,อ กรรมวิตกพยาปาทวิตกวิหิงสาวิตกการพยาบาทเปลี่ยนเบียนนี้กรรมธาตุเนี่ยตัวกรรมวิตกเนี่ยท่านบอกกรรมวิตกเป็นธรรมมีเหตุเกิดอาศัยอะไรเล่าอาศัยกรรมธาตุมีกรรมสัญญามีกรรมสังกปะนี่พระองค์ก็ชี้กรรมสังกปเนี่ตัวเนี้ยเป็นตัวอนุสัย นี่เราก็ต้องทราบว่าพอกรรมวิตกเนี่ยอาศัยเหตุเกิอดอย่างนี้พยาบาทวิตกก็อาศัยเหตุเกิอดอย่างนี้เหมือนกันนะวิงสาก็อาศัยเหตุอย่างนี้เหมือนกันในสามอันเนี้ยในสามตามไปบาิเบียดเบียนเนี่ยก็ถูกแต่เป็นอย่างละสามอย่างละสามทีู่กถูกแต่ออกปไปเนี่ยในส่วนสังกปะเนี่ยคือส่วนอนุสัย ส่วนอนุสัยของกามส่วนอนุสัยของพยาบาทส่วนอนุสัยของเบียดเบียนสามอันละท่านี้ก <c oughs> ุศลวิตกก็มีเนฆามะวิตกอพยาปาธาวิตกอวิหิงสาวิตกพวกนี้ก็ถูกแบ่งเป็นสามเหมือนกันถูกแบ่งเป็นสามเนฆามะธาตุมีเนฆามะสัญญามีเนขามะสังกปะ ในกรรมสังกปะนี่เป็นส่วนอนุสัยอีกดังนะนั้นฝั่งกุศลนะหลีกออกจากกามหลีกออกจากพิบาลหลีกออกจากเบียดเบียนเนี่ยก็ถูกแตกเป็นสามสามสามในสามที่แตกมาเนี่ยก็มีส่วนสังคปะด้วยที่เป็นส่วนอนุสัยก็เลยจะให้ดูไปถึง <c oughs> ที่พระองค์ตัดเรื่องของสารสังกปะ สละคือการแผ่ซ่านไปสังกปนะของสังกปะเนี่ยนะบุคคลผู้เป็นบุคคลที่เป็นผู้อุปธิปานายะกับอุปธิปฏินิสักายะประหารอุปธิกับสลัดคืนอุปธิเนี่ยนะพระศาสดาบ,บอกในส่วนสละสังกปาเนี่ยนี่เขาคำจัดส่วนนี้เขากำจัดส่วน,น สังกปะที่แผสซ่านไปนั่นแสดงว่าสังกปะทุกตัวทั้งอกุศลแล้วก็กุศลก็คือเขาเก็บหมดเก็บหมดเหมือนโยมวันนี้ถ้าโยมฟังพระสูตรนี้เข้าใจแล้วโยมก็จะจัดการในส่วนสังกปะโยมก็จัดการในส่วนสังกปะนะอันนี้พอโยมเริ่มทําตั้งแต่ความที่เราเป็นบุริชนเนี่ย แน่นอนว่า,ากุศลอกุศลมันก็เกิดขึ้นเต็มในใจนั้นเวลาเราละตรงนี้เราก็ละทั้งกุศลอกุศลคือรวบไปเลยรวบทั้งก้อนมันก็มีว่ายมจะทำในแบบลวกก้อนเดียวคือคอยจ้องแต่อกุศลแล้วทิ้งมันนหรือยมจะเล่นกุศลด้วยเล่นกุศลด้วยมันก็เยอะอ่ะ แต่ถ้าเล่นอกุศลอย่างเดียวเนี่ยอันนี้น่าจะเหมาะกับคารวานเพราะว่าโยมก็ยังทํางานได้คิดได้มีวิตกได้แต่วิตกไม่ให้เป็นพยาบาทเบียดเบียนไม่ให้อยู่ในการพยิบาิเบียดเบียนอย่างนี้แล้วเราก็ทํางานทําอะไรก็ทําไปอันนี้ก็น่าจะเหมาะกับคารลาวาส่วนถ้านักบวชเนี่ยก็ควรจะเล่นกุศลด้วย สังกปะที่กุศลเนี่ยรวบมันหมดเลยคือไม่ว่าจะคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยทิ้งตลอดเลยทิ้งให้หมดน <c oughs> ตัวนี้เราจะเห็นว่ายังมองดูเพราะอาศัยกรรมสัญญานะ อาศัยกรรมธาตุมีกรรมสัญญาอาศัยกรรมสัญญามีกรรมสังกัปปะ,ะกรรมธาตุเนี่ยก็คือตัวดินน้ำไฟลมเนี่ยส่วนของดินน้ำไฟลมที่ <c oughs> สัมผัสตาหูจมูกลิ้นกายนะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่ส่วนนี้ตัวรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยพระองค์เรียกว่ากรรมคุณห้านะนะกรรมคุณหถ้าเราเราระง,งับตรงนี้ได้ตรงนี้เป็นเครื่องเครื่องทำให้เกิดการตรึก,รกขึ้นมานะ ็นเครื่องทําให้เกิดการตริตึกขึ้นมาเวลาเวลากรรมคุณห้ากระทบกันตากระทบรูปหูกระทบเสียงเนี่ยแล้วเกิดความติดตึกนะแล้วเราพอใจเป็นในความติดตึกพระองค์เรียกว่าเนี่ยแหละคือตัวกรรมที่แท้จริงนะเรียกว่าสังกับประราคะสังกับปะ นะสังกปะแล้วก็ราคะคือความกำหนัดไปตามอำนาจความติตึกกำหนัดไปตามอำนาจของสังกปะ <c oughs> นั้นถ้าเราพอใจในส่วนสังกปะเนี่ยอันนี้คือการที่แท้จริงดังนั้นแสดงว่าตัวกรรมทาตุกับกรรมสัญญาเนี่ยก็ยังไม่ใช่การที่แท้จริงเป็นส่วนหนึ่งของการเหมือนกันแต่เพราะสังกปะเนี่ยมันเป็นส่วนอนุสใสฟงไลลชี้ไปที่ ตัวนี้ตัวอนุสัยเพราะแม้โยมจะดับสองตัวแรกนี้ได้แต่ถ้าตัวที่สามสังกปะเนี่ยโยมดับไม่ได้มันก็หวนกลับมาอีกอและส่วนสังกปะนี้จะละได้ต้องรู้นิสลณะคืออุบายเครื่องออกไปพ้นจะรู้นิสลาณะนั้นมีผู้เดียวคืออนันตสัมมาสัมพุทธะนั่นคือโยมต้องเป็นผู้ได้สดับในคำตถาคตหนึ่งในนิสลณะก็คือละนันทิ การลนันทีการเห็นการเกิดการดับนั่นเองการเห็นอริอสัจถีรู้ว่าสังกปรเนี่ยมีการเกิดการดับตัวกรรมธา,านก็เป็นส่วนของของรูปไปหนึ่งละแล้วก็กรรมสัญญาเป็นส่วนสัญญาลนะ อันนี้ก็สังกปะนะก็ควรเป็นส่วนของสังขารและให้ดูอีกตัวหนึ่งให้ดูในพระสูตรนี้ว่าที่พระองค์บอกว่าเาวทนาสัญญาวิตกต <c oughs> ัดกับพระอนน์อนนเธอจงทรงจำ สิ่งอนานะอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแต่ก่อนของตถาคตข้อน,นี้แหลพระพุทธเจ้าอัศจรรย์ยอาไม่ใช่ง่ายๆนะระดับพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเกิดความอัศจรรย์ใช่ไหมคุยกับพระนรนเรื่องอิทธิปฏิหารต่างๆพุทเจ้าโอ้ยังไม่อัศจรรย์เท่าไหร่นะแต่บอกว่าอัน,น,นนะเนี้ยให้จําไว้นะเนี่ยความอัศจรรย์ในจิตพระผู้มีพระภาค ข้อที่ว่าเวทนาเป็นของจำแจ้งแก่พระผู้มีพระภาคแล้วจึงเกิดขึ้นแล้วจึงตั้งอยู่แล้วจึงรับไปเห็นไหมสัญญาเป็นของจำแจ้งแก่พระผู้มีพระภาคแล้วจึงเกิดขึ้นแล้วจึงตั้งอยู่แล้วจึงรับไปวิตกเป็นของจำแจ้งแก่พระผู้มีพระภาคแล้วจึงเกิดขึ้นแล้วจึงตั้งอยู่แล้วจึงรับไปนะเนี่ยวเวทนาสัญญาวิตกไม่ใช่สังขารอีกเมื่อกี้ได้กรรมฐานเป็นรูปไปละหนึ่ง นะได้กรมสัญญาสัญญาไปแล้วหนึ่งเหลือเหลือสังกปะเว้นไว้อันนี้เป็นเวทนาเป็นสัญญานะได้เวทนามาอีกหนึ่งแล้วเวทนาสัญญาเวทนาสัญญานะแล้วก็ใช้คำว่าวิตกนะนั้นวิตกเนี่ยมันถูกตีกรอบมาอยู่ในสังการแล้วนะ ที่ปลุมขึ้นมารูปตัดไปหนึ่งใช่ไหมตัดไปทีละตัววิญญาณไม่ใช่เพราะวิญญาณเป็นผู้ไปตั้งอืมเป็นผู้ไปตั้งในอารมณ์นั้นอารลอารมณ์นั้นนั้นนะแต่นี้สังขารเนี่ยมีประมาณมากสังขารแบบนี้พระองค์ก็ใช้คําว่าบิตกเข้ามาแทนอันนี้ก็จะเป็นส่วนของผืนนานะ อนนี้วิตกเนี่ยถูกแบ่งอย่างนี้อีกที่พระองค์บอกว่าเมื่อกี้มีกรรมวิตกกรรมวิตกพยาปาทะวิ่งสาการ,รมไปบาดเบียดเบียนะ <c oughs> <c oughs> เวลาพระองค์บอกถ้าเธอวิตกเนี่ยอย่าวิตกเรื่องเลเซามเรื่องของชาวบ้านนะอันเป็นของปุถิชนเนี่ยแต่ให้วิตกว่านี่คือทุกนี่คือเหตุให้เกิดทุก นะนี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์หรือวิตกในเรื่องของอความเป็นธาตุความเป็นอายจตนะความเป็นปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเราต้องวิตกเรื่องนี้วิตกแล้วก็วิจารณ์ยกเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ใคร้ควรต่อนะหรือการผูกติดกับอารมณ์นั่นแหละแล้วก็ผูกกับอารมณ์นี้ต่อ แต่การผูกกับอารมณ์นี้เนี่ยมันเป็นไปพร้อมเพื่อวิชานะเป็นไปเพื่อความรู้นะ่ังนั้นถ้าถ้าเรายังคิดเรายังจะใช้ความคิดยังทิ้งไม่ไหวกำลังไม่พอก็ให้มาคิดเรื่องนี้แล้วอย่าคิดเรื่องกลุ่มนี้คือการปฏิบัติเบียดเบียนแล้วให้มาคิดเรื่องนี้คือกุศลส,สามอย่างนะเนกะมะอะปญาปาทะอวิงสา พิจารณาโดยความเป็นธาตุเป็นอายยตนะเป็นปฏิจจสมบาทหรือพิานาอริสสีนั่นเองวันนี้คือทุกข์นี่คือได้เกิดทุกข์นี่คือความดับทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นี่คือเรื่องที่เราวิตกแล้วเป็นประโยชน์เป็นการขูดเกากิเลนะวิตกแล้วเนี่ยต้องเกิดปิตินะ ต้องเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมัน่นวิตกนี้จะเป็นไปพร้อมเพื่อนิพานนั้นถ้าวิตกเราก็วิตกไปแล้วเรายังไม่ได้ปิติได้สุขได้ความตั้งมั่นเนี่ยอันนั้นก็ยังไม่ไม่ประสบผลก็ให้เราลองวิตกไปแต่ทีนี้ในขณะที่ถ้าตมามาคิดทะยมทราบพระสูตรที่ละเอียดขึ้นปราณีตขึ้นอย่างเนี้ หนึ่งเดือนเรามานั่งวิตกวิตกวิตกอยู่เรื่อยๆกับหนึ่งเดือนเราทิ้งทิ้งทิ้งหมดอนิบาว่าทิ้งมันง่ายกว่านะเออใช่พอเราวิตกอย่างมันก็กลายเป็นว่าเราก็ยังคิดอยู่ขณะที่เราคิดเนี่ยอุปติปฏิลาภการนี้เพราะว่าปฏิลาภการนี้อยู่เต็มเลยใช่ไหมยังอยู่ครบเลยไม่ได้ถูกฆ่าไปเลย เลยพอมารู้สันงง์เบืองสูงตัวนี้ว่าตัวนี้เป็นสัง,งยน์เบืองสูงที่เราต้องทิ้งเนี่ยไม่อยากวิตกไปใช่ไหมไม่อยากสร้างความคิดขึ้นมาแต่สร้างอ่ะสร้างมันก็สันงง์เบืองสูงก็ยังเอละไม่ได้แล้วก็ละนันทีไปเลยน,เนี่คือเหตุผลว่าทําไมทําไมพระพุทธเจ้าเนี่ยให้ละนันทีแล้วถ้าเราไปดูเนี่ยที่พระองค์บอกว่าม,มูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใด สิ่งที่เรียกกันว่าพบก็ฉันนั้นเหมือนกันแม้มีประมาณน้อยช่วยรัดนิ้วมือเนี่ยก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้มูดคูดนิดนึงอ่ะใครอยากโดนมั่อ่ะก็ไม่มีนะเนี่ยเหม็นนิดนึงก็เหม็นละอันเนี้องบอกพบก็ฉันนั้นเหมือนกันโอ้โหเนี่ยฉนั้นพบแม้รัดนิ้วมือเนี่ยนิดเดียวเนี่ยออพอเจอพระสูตรนี้เนี่ย โอ้ไม่อยากคิดอะไรเลยใช่ไหมเนี่ยไม่น่าคิดเลยเพอคิดมาปุ๊บเนี่ยทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยนอืเ <c oughs> นี่ยเวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสัญญาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะวิตกเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่เป็นของหน้าอาศัศจรรย์ อนน์เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงทรงจำสิ่งอันน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาแต่ก่อนของตถาคตข้อนี้ไว้อนน์ในกรณีนี้คือเวทนาเป็นของแจ่มแจ้งแก่ตถาคตแล้วจึงเกิดขึ้นแล้วจึงตั้งอยู่แล้วจึงรับไปเพราะนั้นเราต้องรู้จักเวทนาก่อนนะเนี่ยทุกเป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ขันห้าไงเราต้องกาหนดรู้ต้องรู้จักมันเนี่ย แล้วมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วรับไปสัญญาเป็นของจำแจ้งแกตถ,ถาคตแล้วเกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วรับไปมิโตกเป็นของจำแจ้งแกตถ,ถาคตเกิดขึ้นตั้งอยู่รับไปดังนั้นเวลาเราเรามองเข้ามาในจิตเราแล้วเราเห็นสิ่งสามสิ่งเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่ ให้ทราบเถอวันนี้เป็นของอัศจรรย์นะเป็นของอัศจรรย์แม้แต่ตถาคตเพราะการเห็นตรงนี้เป็นเหตุให้หลุดพ้นเป็นการเข้าใจเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาจริงไหมเกิดขึ้นตั้งอยู่หายไปแสดงว่าตัวตนที่มันเคยมีมาเนี่ยมันหมดไปตัวมันมีชั่วคราวนั่นเอง ติดตามในสื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่างนะกะถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยานทัศนะเป็นธรรมะเครื่องขูดเกา่ากิเลสนะ จะทําให้เรา,ราขูดเกากิเลดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่ารรมัก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสสดานะ